สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Easy Math ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เนาะเราก็จะพามาดูในโจทย์ที่เกี่ยวกับเลขยกกำลังนะคะ ซึ่งก็จะพบเจอได้บ่อยๆในการสอบราชการนะคะ สอบรับราชการไม่ว่าจะเป็นสอบครูผู้ช่วย สอบท้องถิ่น สอบกพอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีประปรายให้เห็นบ้างนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยนะคะ ลักษณะของโจทย์ก็คือเขาจะให้หาเลขหลักหน่วยของ สอง ยกกำลังอะไรสักอย่างใช่ไหมโดยปกติก็อาจจะเป็นปีพศที่สอบนะคะ อย่างตัวนี้ สอง ยกกำลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเรื่องของเลขยกกำลังเนี่ยมันก็คือเลขชี้กำลังมันเป็นเลขเท่าไหร่ เราก็ต้องเอาฐานใช่ไหมคะ คูณกันตามจำนวนเลขชี้กำลังที่มีมา อย่างตัวนี้ สอง ยกกำลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงไม่มีใครเอา สอง ไปคูณกันทั้งหมด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวแน่นอน ทำทั้งวันคูณทั้งวันก็ไม่เสร็จใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูที่โจทย์นะ โจทย์ตรงนี้ เขาไม่ได้ให้หาผลลัพธ์ใช่ไหม แต่สิ่งที่เขาถามก็คือเลขหลักหน่วยแค่นั้นเอง นั่นแปลว่าสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือเลขหลักหน่วยของตัวนี้นะคะ ต้องการรู้แค่ว่าหลักหน่วยของมันเป็นเลขอะไรเนาะ ฉะนั้นนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องมาดูก่อนว่าชุดของตัวเลข สอง ที่มี สอง เป็นฐานเนี่ย เวลาที่เขียนเป็นเลขยกกำลังออกมามันจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะอ่ะเราก็มาเริ่มที่ สอง ยกกำลังหนึ่งเนาะ สอง ยกกำลังหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสองโอเคไหมคะ ทีนี้ สอง ยกกำลังสองก็คือ สอง คูณกัน สอง ตัวได้เท่ากับ สี่ สอง สอง เป็น สี่ ต่อไป สอง ยกกำลังสามได้เท่ากับ แปด นะคะ แล้วก็ สอง ยกกำลังสี่ เราก็เอา แปด คูณ สอง แปด สอง เป็น สิบหก อ่ะ ทีนี้ก็ทำต่อนะคะ จริงๆ ถ้าใครจำได้ก็อาจจะไปได้เร็วขึ้นนะคะ แต่อันนี้ไปช้าหน่อยนะคะ เผื่อคนที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานในเรื่องนี้แน่นนักเนาะ ค่อยๆไปช้าๆพร้อมกัน ต่อไปก็จะเป็น สอง ยกกำลังห้า ใช่ไหมคะ เราก็เอา สิบหก คูณ สอง เป็น สามสิบสอง สอง ยกกำลังหก ก็จะเอา สามสิบสอง คูณ สอง อีกก็เป็น หกสิบสี่ สอง ยกกำลังเจ็ด ก็จะเอา หกสิบสี่ คูณ สอง อีกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สอง ยกกำลังแปด เราก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คูณ สอง จะได้ สองร้อยห้าสิบหก นั่นเอง ทีนี้ถ้าเราสังเกตตัวเลขในหลักหน่วยนะคะสองอ่าตัวนี้ก็จะเป็นสอง สี่ แปดหลักหน่วยตัวนี้เป็นหกเสร็จแล้วพอมาที่สองยกกำลังห้าสังเกตไหมว่ามันวนไปที่สอง สี่ แปด หกเริ่มวนกลับมาที่เดิมเห็นไหมคะสองก็มาเป็นตัวแรกสี่ก็มาเป็นตัวที่สอง แปดมาเป็นตัวที่สามและหกมาเป็นตัวที่สี่นั่นแปลว่าชุดของเลข ยกกำลังที่มีสองเป็นฐานก็จะแบ่งเป็นชุดได้ประมาณนี้จริงๆถ้าเราทำต่อไปเนาะเป็นสองกำลังเก้า สองกำลังสิบอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นชุดจัดเป็นชุดนะคะทีละสี่ตัวแบบนี้โดยที่ตัวเลขมันจะวนมาที่สอง สี่ แปด หก สอง สี่ แปด หกแบบนี้นั่นเองนะคะทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าชุดตัวเลขของอ่าเลขยกกำลังที่มีสองเป็นฐานเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่ตัวใช่ไหมคะมีสี่ตัวแปลว่าวิธีการเราก็จะต้องเอาสี่ไปหารเลขยกกำลังของโจทย์นะคะเพื่อที่จะดูว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยถ้ามันแบ่งเป็นชุดชุดละสี่ตัวแบบนี้มันจะได้กี่ชุดนะคะอ่ะฉะนั้นเราก็มาเริ่มกันเดอมาเริ่มกันเลย สอง ห้า หก เจ็ด หารด้วยสี่อ่ะเราก็เอาไปหารปกติได้เลยนะคะสี่ สี่ หก ได้ยี่สิบสี่เนาะอ่ะได้ยี่สิบสี่ลบกันตรงนี้เหลือหนึ่งแล้วก็ดึงหกลงมาสี่ สี่เป็นสิบหกนะคะแล้วก็ตัวนี้ดึงเจ็ดลงมาสี่ หนึ่งเป็นสี่ลบกันได้สามทีนี้สังเกตว่าตัวที่เป็นเศษของเรามันมีเศษเป็นสามถูกไหมเศษเป็นสามความหมายของตัวที่เราหารออกมาตรงนี้ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อมาจัดเป็นชุดทีละสี่ตัวเนี่ยมันจะจัดได้ทั้งหมดหกร้อยสี่สิบเอ็ดชุดนะคะแล้วก็มีเศษอีกสามตัวที่มันจัดชุดไม่ได้ ทีนี้เศษที่เป็นสามตัวนี้บอกอะไรเราเศษที่เป็นสามตัวนี้เราก็จะเอามาใช้ในการดูเลขหลักหน่วยโดยที่เราจะดูจากเศษของมันนะคะก็คือพอเศษเป็นสามใช่ไหมมันก็จะมาอยู่ในชุดของสองยกกำลังสามนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเศษที่ได้ออกมาเราก็จะมาเทียบกับชุดของเลขยกกำลังที่เราหาได้เนาะสองกำลังหนึ่งเท่ากับสองตัวนี้ก็คือถ้าเศษเป็นหนึ่งนะคะเศษเป็นหนึ่งเลขหลักหน่วยจะเท่ากับสอง ถ้าเศษเท่ากับสองเลขหลักหน่วยจะเป็นเลขสี่ แล้วก็ถ้าเศษเป็นสามนะคะเลขหลักหน่วยจะเป็นเลขแปดแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะเศษสี่ทีนี้เศษสี่มันสี่หารลงตัวถูกไหมเศษเป็นสี่มันก็คือมันจะไม่มีเศษนั่นเองนะคะเพราะว่าสี่หารสี่ลงตัวเนาะฉะนั้นแปลว่าถ้ามันหารลงตัวหรือเศษเป็นศูนย์นะคะเลขในหลักหน่วยก็จะเป็นเลขหกนั่นเองทีนี้ในตัวเนี้ยที่เราหาออกมาได้เศษเป็นเลขสามใช่ไหมคะเศษเป็นเลขสามนั่นแปลว่าเลขหลักหน่วยที่ได้ก็จะต้องลงท้ายด้วย แปด นั่นเอง นั่นแปลว่าผลลัพธ์ของเรานะคะ ผลลัพธ์ผลลัพธ์เออรับซะแล้ว ผลลัพธ์ของเรา สอง ยกกำลัง สอง ห้า หก เจ็ด นะคะ เลขหลักหน่วย ของตัวนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ แปด นั่นเองค่ะ เราก็ใช้หลักการตัวนี้ได้เลยเนาะ แค่ไล่ดูว่าชุดของเลขยกกำลังที่ได้ออกมามันจะเป็นได้กี่ชุด ชุดละกี่ตัว อ่ะ เป็นชุดละกี่ตัว แล้วก็ดูเศษที่ได้แค่นั้นเอง เรามาดูตัวอย่างกันอีกสักข้อนะคะ ตัวนี้ก็ให้หาเลขหลักหน่วยเหมือนกันนะคะ เลขหลักหน่วย ของ สาม ยกกำลัง สอง ศูนย์ สอง สี่ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ตัวนี้เราก็ใช้วิธีการเดิม ไล่เลขยกกำลังของตัวที่เป็นฐาน สาม ดูก่อนว่ามันจะได้ทั้งหมดกี่ตัวกี่ชุดนะคะ เราก็เริ่มที่ สาม ยกกำลังหนึ่งเนาะ มีค่าเท่ากับ สาม สาม กำลังสองได้เป็น เก้า ใช่ไหม สาม สาม เก้า แล้วก็ สาม กำลังสาม ก็เอา เก้า ไปคูณ สาม อีกก็ได้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด สาม กำลังสี่ เอา ยี่สิบเจ็ด คูณ สาม นะคะ ก็จะได้เป็น แปดสิบเอ็ด ใช่ไหม แปดสิบเอ็ด แล้วก็ตัวนี้ สาม กำลังห้า นะคะ เราก็จะเอา แปดสิบเอ็ด ไปคูณกับ สาม ตัวนี้ก็จับคูณกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สาม หนึ่ง สาม แปด สาม ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ สาม กำลังหกนะคะ เราก็เอา สองร้อยสี่สิบสาม ไปคูณ สาม ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า สาม กำลังเจ็ดก็เอา เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ไปคูณ สาม ก็จะได้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ สาม กำลังแปด เราก็เอา สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ไปคูณ สาม หกพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตัวนี้ถ้าเราพอเจอชุดตัวเลขแล้วเราก็หยุดก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจจะลองทำต่อดูก็ได้ว่าอาจสุดท้ายแล้วมันจะเป็นชุดทีละสี่ตัวเหมือนเดิมไหม อย่างตรงนี้ถ้าเราสังเกตเนาะดูแค่เลขหลักหน่วยนะคะ เพราะโจทย์เขาต้องการแค่หลักหน่วยนะ วิธีการดู ดูหลักหน่วยมี สาม มี เก้า มี เจ็ด มี หนึ่ง เห็นไหมคะ พอเป็น สาม กำลังห้า วนกลับมาที่เดิมแล้ว ฉะนั้นก็จะเริ่มเป็นอีกชุดหนึ่งก็ สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง อ่ะ โอเค เมื่อได้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาดูเศษเนาะ ถ้าเศษนะคะ เศษเป็นหนึ่ง เลขหลักหน่วยจะเป็นเลขสามเนาะ ถ้าเศษ เป็นสองเลขหลักหน่วยจะเป็นเลขเก้านะคะอันนี้อ่านว่าเศษนะคะขออภัยในตัวหนังสือนี่แหละก็เลยพยายามพยายามจะไม่เขียนแต่ว่าเออมันเป็นการอธิบายเนาะอธิบายอย่างนี้มันไม่เขียนก็ไม่ได้ไง อ่ะถ้าเศษเป็นสามนะคะเศษเป็นสามก็จะได้เลขหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดแล้วก็ตัวสุดท้ายถ้าเศษเป็นสี่ก็คือเอาสี่ไปหารแล้วมันเป็นเศษสี่หรือว่ามันหารลงตัวใช่ไหมก็คือเศษเป็นศูนย์นะคะเศษเป็นศูนย์เลขหลักหน่วยก็จะเป็นเลขหนึ่งนั่นเองโอเคนะคะทีนี้ชุดข้างล่างมันก็จะวนกลับมาที่ชุดเดิมถูกไหมนั่นแปลว่าตัวของ ฐานเป็นเลขสามเนี่ยก็จะใช้ลักษณะเดียวกันกับฐานที่เป็นเลขสองนะซึ่งมันก็แบ่งได้เป็นชุดละสี่ตัวใช่ไหมคะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเอาเลขสี่นะคะเลขสี่ไปหารกับ เลขชี้กำลังก็คือ สองพันยี่สิบสี่ นะคะเพื่อที่จะดูว่ามันมีเศษเท่าไหร่นั่นเอง อ่ะโอเคเราก็เริ่มหารได้เลยนะคะสี่หารยี่สิบตัวนี้ได้รับห้าใช่ไหม ลงตัวดึงสองลงมาหารไม่ได้ใส่ศูนย์นะคะแล้วก็ดึงสี่ลงมากลายเป็นยี่สิบสี่ตัวนี้ได้เป็นสี่ หก ยี่สิบสี่ อ่ะตัวนี้ลบกันเศษเป็นศูนย์อ่ะเห็นไหมเจอแล้วตัวที่เศษเป็นศูนย์เศษเป็นศูนย์หรือหารลงตัวนะคะมันก็จะมาอยู่ในส่วนของอ่าเลขยกกำลังสี่หรือว่าเศษเป็นศูนย์นั่นเองซึ่งเศษเป็นศูนย์ตัวนี้นะคะเราก็จะได้ว่ามันจะมีเลขหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งนั่นเองค่ะนั่นแปลว่าสามยกกำลังสองพันยี่สิบสี่ จะมีเลขหลักหน่วยนะคะเท่ากับเลขหนึ่งนั่นเองตัวนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันเลย สรุปขั้นตอนในการหาเลขหลักหน่วยของเลขยกกำลังนะคะเราไม่จำเป็นต้องไปคูณทั้งหมดเนาะแค่เราหาว่าหาชุดตัวเลขของเลขยกกำลังที่ฐานเป็นเลขนั้นๆว่ามันจะได้ทั้งหมด กี่ชุดชุดละกี่ตัวนะคะอย่างเช่นฐานเป็นสองเราก็หาชุดเลขยกกำลังของสองฐานเป็นสามก็หา ชุดเลขยกกำลังของสามนั่นเองแล้วก็เมื่อหาได้นะคะเราก็ดูว่า ในแต่ละชุดอะมันเป็นกี่ตัวใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็เอาจำนวนตัวเลขในชุดไปหารเลขชี้กำลังนะคะแล้วก็ดูที่เศษเศษเป็นเท่าไหร่เราก็ย้อนกลับมาดูที่ชุดเลขยกกำลังของเราว่ามันจะตรงกับตัวไหนนั่นเองนะ อ่ะทีนี้ขอฝากแบบฝึกหัดไว้สักข้อหนึ่งจงหาเลขหลักหน่วยของสองยกกำลังสองพันยี่สิบสี่อ่ะลองดูซิว่า สองยกกำลังสองพันยี่สิบสี่เนี่ยจะมีเลขหลักหน่วยเป็นเท่าไหร่นะคะใครได้คำตอบแล้วคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Easy Math เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ